คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT PODCAST สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ ARIT PODCAST วันนี้จะมาแนะนำหนังสือเรื่องจุดเทียนทั้งสองปลาย เขียนโดยลินเหลียววาลิน จุดเทียนทั้งสองปลายเป็นหนังสือแนวให้กำลังใจ จุดเทียนทั้งสองปลายไม่จำเป็นต้องหมายถึง การใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยง มันอาจหมายถึงการใช้ชีวิตแบบเต็มจริงๆ ไม่เสียเวลาเปล่าประโยชน์ ไม่ปล่อยชีวิตไหลไปตามยถากรรม ชีวิตที่ใช้แบบจุดเทียนทั้งสองปลาย จึงสว่างโพลง โชติช่วงที่สุดเท่าที่ทำได้ในชีวิตหนึ่ง เราทุกคนสามารถเลือกจุดเทียนปลายเดียวหรือทั้งสองปลายพร้อมกัน เพราะมันเป็นชีวิตของเรา เพราะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จุดเทียนทั้งสองปลายเป็นหนังสือเสริมกำลังใจชุดที่ 15 เป็นสมุดภาพคำคมที่สะกิดใจด้วยประโยคสั้นๆ เตือนใจด้วยถ้อยคำไม่กี่คำ และทำให้ผ่อนคลายด้วยภาพสวยๆ ท่านผู้ฟังท่านใดสนใจ สามารถยืมอ่านได้ที่ชั้นหนึ่ง อาคารบรรณราชนครินทร์ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ